สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะเดินไป เดินเล่นกัน ไปกันเลย ก่อนที่จะไปดูค่ะ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดติดตามช่องเรากันนะไปเลย เราจะเดินไปเรื่อยๆ คนนี่คือ feel หมู่บ้านเรา วันนี้มันเกิดเราทุกคน เราไปดูคลิปเราได้เลยเราจะเดินไปเรื่อยๆอุ้ยทุกคนเจอนกเราไม่รู้จะทำอะไรเดินไปเรื่อยๆกันคนเราจะเดินไปเก็บลูกหม่อนกัน เก็บลูกหม่อนก็คือไปเก็บบ้านคนอื่นนะคะ ไม่รู้มันจะมีนะเนี่ยทุกคนก็ลูกหม่อน ขอหาก่อนนะ ให้กล้องช่วยหา มันไม่มีเลยอ่ะ อดกิน ไม่เป็นไร คน ไม่กินก็ได้หาไม่เจอ จะร้องไห้อุ้ยแล้วโอเค เราก็จบกันเพียงแค่แค่นี้ทุกคน คืออยากให้เราทำคลิปอะไรบอกกันมาได้นะ เราทำให้หมด บ๊ายบาย